ตัวอย่างเช่น เราจะอินทิเกรต sin กำลัง 3x cos กำลัง 2x dx อินทิเกรต sin กำลัง 3x cos กำลัง 2x dx กำลังของ sin เป็นเลขคี่ เขาบอกว่าเมื่อกำลังของ sin เป็นเลขคี่เปลี่ยนจาก dx เป็น d cos x โดยใช้ความสัมพันธ์ sin x dx เท่ากับลบ d cos x เพราะฉะนั้นจากอินทิเกรต sin กำลัง 3x cos กำลัง 2x dx เราจึงดึง sin กำลัง 1 ออกมาตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นจาก sin กำลัง 3 ที่นี่ ก็เหลือ sin กำลัง 2 คูณ cos กำลัง 2 คูณกับ sin x dx จาก sin กำลัง 3 เขียนเป็น sin กำลัง 2 คูณ sin กำลัง 1 cos กำลัง 2 คงเดิม sin x dx เปลี่ยนได้เป็นลบ d cos x ก็เป็นลบอินทิเกรตจาก sin กำลัง 2 ก็เปลี่ยนเป็นฟังก์ชัน cos โดยใช้สูตร sin กำลัง 2 บวก cos กำลัง 2 เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้น cos กำลัง 2 sin กำลัง 2 ก็คือ 1 ลบ cos กำลัง 2 คูณด้วย cos กำลัง 2x d cos x เราจะเห็นว่าอินทิเกรนเป็นตัวฟังก์ชัน cos และอินทิเกรตเทียบกับ cos x เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ในรูปของอินทิเกรต u กำลัง n du โดย u คือ cos x 1 ลบ cos กำลัง 2x คูณ cos กำลัง 2x ได้ cos กำลัง 2x ลบ cos กำลัง 4x อินทิเกรต cos กำลัง 2x d cos x ก็ได้เป็น cos กำลัง3ส่วน3ลบ อินทิเกรต cos กำลัง 4x d cos x ได้ cos กำลัง5ส่วน5บวก4นำลบคูณตลอดก็ได้เป็นลบ cos กำลัง3ส่วน3ลบคูณลบได้บวก cos กำลัง5ส่วน5บวก4นะคะอันนี้ก็คือการอินทิเกรตฟังก์ชัน sin กำลัง mx cos กำลัง nx dx เมื่อกำลังของ sin หรือตัว m เป็นเลขคี่จะเปลี่ยนจาก dx เป็น d cos x โดยใช้ความสัมพันธ์ sin x dx เป็นลบ d cos x และเปลี่ยนฟังก์ชัน sin ที่เหลือให้เป็นฟังก์ชันของ cos x โดยใช้ความสัมพันธ์ sin กำลัง 2x บวก cos กำลัง 2x เท่ากับ 1 แล้วปริพันธ์ก็จะอยู่ในรูปอินทิเกรต u กำลัง n du โดย u นั้นคือ cos x หรือเราจะอินทิเกรต sin กำลัง 5x dx อินทิเกรต sin กำลัง 5x dx เราก็จะใช้วิธีการเดิม คือดึง sin กำลัง 1 ออกมา จาก sin กำลัง 5 ก็เหลือเป็น sin กำลัง 4 คูณกับ sin x dx sin x dx เปลี่ยนได้เป็น d ลบ cos x sin กำลัง 4 ก็คือ sin กำลัง 2 ทั้งหมดกำลัง 2 นั่นก็คือ 1 ลบ cos กำลัง 2x ยกกำลัง 2 ซึ่งก็เป็นลบอินทิเกรต 1 ลบ 2 cos กำลัง 2x บวก cos กำลัง 4x d cos x ผลการอินทิเกรตออกมาก็จะได้เป็นลบวงเล็บ cos x อินทิเกรต 1 d cos x ก็ได้ cos x ลบ 2 อินทิเกรต cos กำลัง 2x d cos x ก็ได้ cos กำลัง 3ส่วน 3 บวก cos กำลัง 5ส่วน 5 บวก 4 นะคะ ถ้าอินทิเกรต sin กำลังเป็นเลขคี่ให้เปลี่ยน dx เป็น d cos x แล้วก็เปลี่ยนฟังก์ชัน sin ที่เหลือให้เป็นฟังก์ชันของ cos x โดยใช้ sin กำลังสองเท่ากับ1ลบ cos กำลังสอง ต่อไป กรณีที่สอง กรณีที่สองก็คล้ายกับกรณีที่หนึ่ง คล้ายตรงไหนคล้ายตรงกำลังของ cos เป็นเลข คี่ กำลังของ cos x หรือตัว n เป็นเลขคี่ เมื่อกำลังของ n กำลังของ cos x เป็นเลขคี่ จะเปลี่ยน dx เป็น d sin x เป็น d sin x โดยใช้ความสัมพันธ์ d sin x เท่ากับ cos x dx นั่นก็หมายความว่า จาก dx เราจะเปลี่ยนเป็น d sin x ได้นั้นจะต้องดึง cos กำลังหนึ่งออกมาจาก cos กำลัง nx เพราะฉะนั้น cos ฟังก์ชัน cos x ก็จะเหลือเพียง cos กำลัง n ลบ 1x โดย n ลบ 1เป็นเลขคู่ เราก็จะเปลี่ยน cos กำลัง n ลบ 1x เป็น sin x จากสูตร sin กำลังสอง x บวก cos กำลังสอง x เท่ากับ 1 เราใช้สูตรเดียวกันนะคะแล้วปริพันธ์ก็จะอยู่ในรูป อินทิเกรต u กำลัง n du โดย u นั้นหมายถึง sin x นะคะโดย u นั้นหมายถึง sin x นักศึกษาเวลาจดก็มีสตินิดนึงนะคะ ต้องภาวนาสติทุกขณะจิต ของครูหลุดบ้างอะไรบ้าง มันก็เลยเป็นแบบนี้ เสร็จหรือยังคะ หลักการของการอินทิเกรต cos ที่มีกำลังเป็นเลขคี่ จะเปลี่ยน dx เป็น d sin x โดยใช้ความสัมพันธ์ d sin x เท่ากับ cos x dx นั่นก็คือดึง cos ออกมากำลังหนึ่ง เพราะฉะนั้นการอินทิเกรต sin กำลัง mx cos กำลัง nx ก็จะอยู่ในรูป cos ก็จะเป็น cos กำลัง n ลบ 1x เมื่อ n เป็นเลขคี่ n ลบ1ก็จะเป็นเลขคู่ เราสามารถที่จะเปลี่ยน cos ที่มีกำลังเป็นเลขคู่นั้นให้เป็น sin ได้ โดยใช้สูตร sin กำลัง 2x บวก cos กำลัง 2x เท่ากับ 1 ตัวอย่างเช่น จงหาค่า อินทิเกรต cos กำลัง 3x dx อันนี้ cos มีกำลังเป็นเลขคี่แน่นอน เขาบอกว่าให้เปลี่ยน cos กำลัง dx cos กำลัง 3x dx จะต้องเปลี่ยน dx เป็น d sin x โดยดึง cos กำลัง 1 ออกมา เพราะฉะนั้นจาก cos กำลัง 3 ก็เหลือ cos กำลัง 2x คูณด้วย cos x dx cos x dx รวมเป็น d sin x เราอินทิเกรตครั้งแรกเราอินทิเกรตเทียบ x ครั้งที่ 2 บรรทัดที่ 2 เราอินทิเกรตเทียบ sin ดังนั้นฟังก์ชัน cos ที่เหลือก็ต้องเปลี่ยนให้เป็น sin x นั้น cos กำลัง 2 เปลี่ยนให้เป็น sin ก็ได้ 1 ลบ sin กำลัง 2x d sin x อินทิเกรต 1 d sin x ก็ได้ sin x อินทิเกรต sin กำลัง 2x d sin x ได้ sin กำลัง 3x ส่วน 3 บวก 4 เห็นไหมคะ การอินทิเกรต cos ที่มีกำลังเป็นเลข คี่เปลี่ยนจาก dx เป็น d sin x และเปลี่ยน cos ที่เหลือให้เป็น sin x โดยใช้สูตร sin กำลัง 2 บวก cos กำลัง 2 เท่ากับ 1 อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ เราจะอินทิเกรต sin กำลัง 2x cos กำลัง 3x dx cos มีกำลังเป็นเลขคี่ cos กำลัง 3 sin กำลัง 2 cos มีกำลังเป็นเลขคี่เปลี่ยนจาก dx เป็น d sin x โดยดึง cos กำลัง 1 ออกมา จาก sin กำลัง 2 คูณ cos กำลัง 3x dx sin ไม่เปลี่ยน แต่ cos กำลัง 3 ก็ลดเหลือ cos กำลัง 2x คูณ cos x dx sin กำลัง 2 ไม่เปลี่ยน cos กำลัง 2 เปลี่ยนได้เป็นอะไรคะ cos กำลัง 2 เปลี่ยนได้เป็น 1 ลบ sin กำลัง 2 และ cos x dx เปลี่ยนได้เป็น d sin x เห็นไหมคะว่าฟังก์ชันที่เหลือในตัวอินทิเกรนนั้นต้องเปลี่ยนเป็นฟังก์ชัน sin ทั้งหมด ปริพันธ์ก็จะอยู่ในรูปอินทิเกรต sin กำลัง 2x ลบ sin กำลัง 4x d sin x อินทิเกรต sin กำลัง 2x d sin x ก็ได้ sin กำลัง 3 ส่วน 3 ลบ sin กำลัง 5 ส่วน 5 บวก 4